จะอดทนจนกว่าจะผสมใจที่เจ็บมาให้ฉัน ที่ ใครตรงนี้ขอให้ร่ำรวยขอให้ถูก
ว่าลายบอกเลย
ขอบคุณกับทุกๆโต๊ะที่ส่งมาให้ผมนะขอบคุณกับโต๊ะ วี ไอ พี ด้านบนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับให้มันเท่าไหร่ขอให้ถูก
เนี่ยแม่งไปที่ติดกูแม่ง
Killing
คูณสองเลย
เลยจ้า
spree!
นะครับผมนะ สวัสดีครับพวกเรา Not for Sale มาจากบ้านเพื่อนบางแสนและมาจากบางแสนครับใครเคยไปเที่ยวบางแสนบ้างครับ เวลาอกหักใครใครชอบไปบางแสนบ้างเวลาอกหัก ใครเคยพาสาวๆใครพาผู้ชายไปปี้ที่บางแสนบ้างครับผม เป็นกูอยู่กรุงเทพกูก็พาไปบางแสนใกล้นิดเดียวนะครับบรรยากาศดี วันนี้เราไม่ได้ได้มาเจอกันเป็นวันแรกนะฮะขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ในง่ามอกง่ามใจของทุกท่านด้วย สวัสดีน้องปอด้วยวันนี้ก็ตามมาเที่ยวอีกแล้วนะครับผมน้องปอเป็นน้องสาวสุดที่รักของเราเองนี่หาแค่หาโต๊ะให้ให้มาสามพันไปไง รวยไม่ไหว ขอบคุณมากครับเฮียโดนทุกอย่างเลยวันนี้ถ้าวันนี้นะถ้าวันนี้กูเดินออกไปหน้าร้านแล้วเดินคุยผ่านให้กูประมาณ
Killing spree!
เอาส่งให้ทุกคนขอบคุณมากเดี๋ยวดื่มกับชาวบ้านเพื่อนหน่อยขออนุญาตดื่มกับลูกค้าบ้านเพื่อนบางกอกหน่อยแล้วกันนะคนละคนละเป๊กฮะ